กอไก่
กอไก่ กอเอ้ยกอ
กอไก่
ขอไข่อยู่ใน
เขียว
ขอขวดของ
นา
เรา ขอควายเข้า
นา
คอคนคึง
ทั้ง
คอละคังข้าง
ฝา
งองูใจ จอจานใช้ ชอชิงตี
ดำ
ชอช้างวิ่ง
นี้
สอโซ่ล่าม
ที
ชอกระเชอคู่
ยัน
กันยอหญิงโส
พา
ดอชดาสวม สวมไรดอชดาสวมพัน ต่อประตักหุน
หัน
ทอทานเข้ามา
หยอง
ทอนางมณโฑหน้า
เขา
ทอผู้เฒ่าเดิน
ยะ
นอเนนไม่
มง
ดอเด็กต้องนี้
ม
กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ทอนางมณโฑหน้า
เขา
มานี่ ทอผู้เฒ่าเดิน
ยุ่ง
นอนเนนไม่เอ้ามามีท่องเปล่ากลับไปกลับมาเลยเนี่ยยังไงนะ
มง
ถึงไหนแล้วนะ นอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์
มอง
นอนหนูขวัก
ควาย
บอใบไม้ทับ
ถม
ปอปลาตา
กลม
ผอพึ่งทำ
ยัง
รังฟอฝาทน
ทาน
พอพานวาง
ตั้ง
ฟอฟันสะอาด
จัง
พอสำเภากลาง
ไป
มอม้าคึก
คึกคัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ใหญ่
รอเรือพาย
ไป
ลอลิงไต่
เหี่ยว
ว่าแหวนลง
ยัง
สอศาลาเงียบ
เหนียว
สอฤาษี สอฤาษีหนวด สอเสือดาวขะ
เหนียว
หอหีบใส่
พ่อ
ลอจุฬา ลอจุฬาท่าพระ ออ่างเนือง
น้อง
หอนกฮูกตา โอ้ผมมีเหนื่อยเลย
กับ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 
กาบกาบกาบ
กับ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
น้ำ ควง
ตากระจองแลมองเพราะใน
มูล ของ
คลองมีหอยปู
ป่า
กาบกาบกาบ
กับ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ไอ้ ของ
ตากระจองแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
ตาจะ มูล ของ ป่า
แล้วอะไรต่อ
ช้าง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 
ช้าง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 
ช้าง
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างบ้า
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง
เบา เย
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่า มีหูมีตา
ก หา
หางยา
ยาว
ว
เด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 
เอาเพลงอะไร แมงมุม
Yeah.
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระ